สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า หนูมีตกขาวสีเหลืองออกเขียวบางวัน บางวันก็ขุ่น บางวันก็ใส ไม่คัน ไม่แสบ ไม่มีกลิ่น หาหมอแล้วได้ยามากินแล้วก็ไม่หาย ทำไงดีคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าตกขาวของคุณผู้หญิงครับ ที่จะผิดปกติเนี่ยต้องดูสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือต้องดูว่าสีของตกขาวเนี่ยมันผิดปกติจากเดิมไหม ก็คือเดิมปกติตกขาวคุณผู้หญิงจะใสๆนะครับ หรือว่าขุ่นเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดมันออกเหลืองหรือออกเขียว หรือมีเลือดปน อันนี้คือผิดปกตินะครับ อย่างที่สองก็คือดูว่ามีกลิ่นไหม กลิ่นของคุณผู้หญิงก็จะเป็นกลิ่นลักษณะตกขาวเฉพาะกลิ่น ซึ่งถ้าคุณผู้หญิงได้ดมทุกวันก็จะอันเนี้ยปกติ แต่ถ้าเริ่มมีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นเหมือนคาวกุ้ง มีกลิ่นกะปิ หรือกลิ่นเหม็นเน่า อันนี้ก็ผิดปกตินะครับ และอย่างที่สามที่ต้องดูก็คือดูว่ามีอาการร่วมด้วยไหมของตกขาว เช่น อาการแสบช่องคลอด อาการคันช่องคลอด อาการปวดท้องน้อยนะครับ หรือมีไข้ร่วมด้วย หรือเจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะครับ ถ้ามีอาการข้อใดข้อหนึ่งที่หมอได้กล่าวไปแล้วสามอย่างของตกขาวที่ผิดปกตินะจะต้องไปพบคุณหมอสูนะครับ เพื่อไปตรวจภายในครับ แล้วนำเอาตกขาวที่มันผิดปกติเนี่ยเอาไปส่องกล้องตรวจเลยครับ ว่ามันเกิดจากเชื้ออะไร เป็นเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อโปรโตซัว หรือเชื้ออื่นๆ ซึ่งผิดปกติ คุณหมอจะได้ให้ยาได้ตรงกับเชื้อตรงกับโรคที่เป็นนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเกิดจากการที่ช่องคลอดมันอักเสบ บริเวณผิวภายในช่องคลอดอักเสบมีแผล หรือปากมดลูกมีแผล หรือเป็นเนื้องอก มีติ่งเนื้อหรือเป็นมะเร็งก็ได้ครับ นอกจากนี้เวลาที่ไปตรวจภายใน นอกจากเอาตกขาวไปตรวจแล้ว คุณหมอจะเอานิ้วไปโยกมดลูกครับ ดูว่ามดลูกมันเจ็บปวดไหม ปีกมดลูกเจ็บปวดไหม เพื่อจะดูว่าเป็นมดลูกหรือว่าปีกมดลูกอักเสบร่วมด้วยหรือเปล่า แล้วข้อดีอย่างของการที่ไปตรวจภายในก็คือ คุณหมอจะได้เอาน้ำยาฆ่าเชื้อไปเช็ดทำความสะอาดภายในช่องคลอดบริเวณที่เป็นตกขาวออกไปด้วยนะครับ หลังจากที่เอาตกขาวไปตรวจแล้ว เพื่อจะได้ฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดในจุดเฉพาะโดยตรงตรงนั้นได้เลยครับ สรุปก็คือในเคสนี้นะครับ ถ้าใครมีตกขาว กินยาหรือว่าเหน็บยาช่องคลอดแล้วไม่หาย ต้องไปตรวจภายในนะครับ เพื่อให้คุณหมอเอาตกขาวไปตรวจหาเชื้อจริงๆว่ามันเกิดจากเชื้ออะไร แล้วก็คุณหมอจะตรวจภายในด้วยเช็คว่ามันเจ็บมดลูกหรือว่าปีกมดลูกหรือไม่ และก็ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับ